สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกับริลดานะคะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนแปลกหน้านะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้สัมมาชีพชุมชนตำบลคลองหกค่ะ จะเป็นการเรียนรู้แบบใหม่อาชีพแบบใหม่ที่ทุกคนจะได้เรียนรู้กันวันนี้กับพวกเราค่ะ แขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ก็คือสาวคอสเพลย์หน้าหวานที่หลงใหล และชื่นชอบความเป็นญี่ปุ่นนะคะ เรานะคะจะพาไปทำความรู้จักกับคุณสีตาให้มากกว่านี้กันเลยค่ะ ไปพบกับคุณสีตากันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ คุณสีตาของเรานะคะ สวยน่ารักแบบญี่ปุ่นเลยค่ะ ขอแบบทำความรู้จักก่อนนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อสิตาค่ะ
โอ้สีตานะคะ วันนี้นะคะจะพาไปเรียนรู้การเกษตรนะคะ คุณสีตาพร้อมหรือยังคะ
พร้อมมากเลยค่ะ
อุ้ยเนี่ยลองแบบว่า แนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยสิคะอยากฟังค่ะ
こんにちは、はじめまして。私はスターです。よろしくお願いします。
ถ้างั้นนะคะ เตรียมไปรับชมกันได้เลยค่ะ เราจะพาคุณสีตานะคะ ไปเรียนรู้เกษตรนะคะ ไปกันเลยค่ะทำไมถึงชอบในการแต่งตัวเป็นสาวคอสเพลย์คะ
ก็ที่ชอบนะคะก็เพราะว่าติดตามการ์ตูนค่ะเป็นอนิเมะของญี่ปุ่นนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็การที่แต่งคอสเพลย์นะคะ ไม่ได้แต่งไร้สาระนะคะ การแต่งคอสเพลย์นะคะ ก็เป็นการที่ทำให้ตัวละครได้ออกมาใช้ชีวิตจริง
อ๋อ
และการแต่งคอสเพลย์ก็ต้องเป็นการแต่งที่เหมือนนะคะ แล้วพอเราอ่ะได้เข้าไปคลุกคลีกับความเป็นญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ได้รู้จักกับการใช้ชีวิตของเขาพฤติกรรมของเขา คนญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นคนรักสะอาดนะคะ แล้วก็เขานิสัยดีกันมากเป็นคน friendly มากๆเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ตรงต่อเวลาด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เธอฉันจะพาเธอนะคะ ไปเรียนรู้แบบว่าสนุกสนานมากไม่ใช่แค่แบบว่าเราจะมาเดินดูเฉยๆเรามีกิจกรรมให้ทำด้วยเป็นการเวิร์กช็อปอะไรเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในเธอเรียนรู้แบบสนุกมากเดี๋ยวเจอกันค่ะ
รอลุ้นไม่ไหวแล้วค่ะ
เออสนุกแบบนี้แบบมันแน่นอน สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่อดุลวิเชียรชัยนะคะสวัสดีค่ะอยากให้พี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำเกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้หน่อยค่ะว่าเป็นมายังไงค่ะ
ครับพี่นายอดุลวิเชียรชัยนะครับประธานศูนย์เรียนรู้สัมมาชีพชุมชนตำบลคลองหกนะครับก็ที่นี่นะครับก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ให้องค์ความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของท่องเที่ยวเชิงเรียนรู้แล้วก็ท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยนะครับซึ่งทุกคนที่เข้ามานะครับก็จะได้ทำกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
มากมายในเรื่องของการทำเกษตรนะครับในเรื่องของการทำขนมไทย แล้วก็มีในเรื่องของงานหัตถกรรมงานฝีมือนะครับแล้วก็กิจกรรมเวิร์กช็อปอีกมากมายเลยครับ
ค่ะโอ้โหที่นี่ก็แบบว่ามีอะไรให้เราเรียนรู้มากๆเลย และกิจกรรมวันนี้เราก็จะไปสนุกสนานกับการทำกิจกรรม การดูศูนย์การเรียนรู้ที่เราแบบว่าจะได้ใช้ชีวิตและใช้ชีวิตในการดูว่าที่นี่มีอะไรน่าชมมากใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แรกค่ะที่นี่คือที่อะไรคะคุณพี่คะ
ตรงนี้จะเป็นฐานการเรียนรู้ในเรื่องของวัตถุโบราณบ้านคลองหกครับ
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งขุดพบได้ที่นี่นะครับเป็นแห่งแรกแล้วก็เป็นสมัยสุโขทัยอยุธยาแล้วก็รัตนโกสินทร์เป็น3ช่วงอายุแสดงว่าใครที่มาเนี่ยครับก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยครับว่าที่นี่มีความเป็นมาอย่างไรครับผม
ค่ะ ค่ะเข้าไปดูกันเลยเนาะ
ถือว่าที่เนี่ยยาวนานมากๆเลยนะคะเพราะ
ได้ครับ
อืม
ว่าถึง3สมัยเลยทีเดียวใช่ไหมวัตถุโบราณ
ใช่
ใช่ครับ
อยากเจอกันแล้วเข้าไปดูข้างในกันปะ
เข้ามาดูได้เลยนะครับ
สวยงาม
ครับโซนนี้ก็จะเป็น เศษวัตถุโบราณนะครับถ้วยชามสังคโลกซึ่งที่เราขุดพบได้นะครับก็มีตั้งแต่สมัยสุโขทัยก็เมื่ออายุ
ค่ะ
800 ถึง 1,000 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็มีในเรื่องของกระดูกด้วย นี่ก็จะมีกระดูกที่เป็นฟอสซิลนะครับแล้วก็เป็นกระดูกที่อันนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก500กว่าปีนะครับแต่อันนี้น่าจะเกิน
อืม ว้าว ค่ะ
1,000 ปีแล้วเพราะว่าเป็นฟอสซิลแล้ว
อืม
ที่นี่ก็ขุดพบโครงกระดูกช้างโบราณมากมายเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีโครงกระดูกของมนุษย์ด้วยนะครับ
อืม
แม่รู้จัก
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นโครงกระดูกของมนุษย์หรือเปล่า
ว้า น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะที่แรกแบบน่าตื่นเต้นขนาดนี้แล้วที่ต่อไปจะน่าตื่นเต้นขนาดไหนเตรียมตัวไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ตามมาตามมา
ครับ จุดที่2นะครับก็จะเป็นฐานการเรียนรู้บ้านของพ่อซึ่งเราจะออกแบบเป็นโมเดลจำลองนะครับในเรื่องของบวรบ้านวัดโรงเรียนเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติด้วยทฤษฎีดินน้ำป่าและเอาตัวคนมาเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตเราก็จะได้เห็นชุมชนแห่งความเป็นอยู่ที่ร่มเย็นนะครับเกิดการพึ่งพาตนเองแล้วก็เกิดการแบ่งปันซึ่งกันและกันซึ่งจะทำให้สังคมแบบนี้ครับน่าอยู่แล้วก็มีความสุขด้วยและเราก็จะได้ไปเห็น พื้นฐานแห่งความเป็นจริงที่เราจะไปดูกันอีกทีนึงครับ
โอ้น่าจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ
จริงค่ะแล้วก็ที่เนี่ยเห็นว่าใช้คำว่าบวรใช่ไหมคะบวรนี่หมายถึงอะไรนะคะขวัญ
บวรนะครับบวรก็ย่อมาจากคำว่าบ้านวัดแล้วก็โรงเรียน
อืม
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นชุมชนที่มีการรวมตัวกันอยู่นะครับของเกษตรกรของประชาชนนักเรียนนักศึกษาของคนทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกอาชีพเลยแล้วก็สร้างในเรื่องของทฤษฎีต่างๆเข้ามาเพื่อเกิดความยั่งยืนด้วยรูปแบบของเศรษฐกิจพอเพียง
ถ้างั้นแบบว่าอยากลงเรียนรู้สถานที่จริงแล้วเราไปกันเลยค่ะตามกันมาเลยค่ะ
ครับฐานเรียนรู้ต่อไปนะครับเราก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของการสร้างอาชีพไปแล้วที่นี่จะมีอาชีพในเรื่องของการทำก้อนเชื้อเห็ดด้วยมีในเรื่องของการแปรรูปมีในเรื่องของการทำน้ำยาสมุนไพรสเปรย์ตะไคร้หอมแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยอันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะเข้าไปสู่ในเรื่องของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ ค่ะ
ครับไปกันเลยครับผม ที่นี่ก็จะมีองค์ความรู้ต่างๆมากมายนะครับเราก็จะสอนเทคนิคต่างๆเพื่อให้คนที่เขาเข้ามาเนี่ยนอกจากเขาจะได้มาท่องเที่ยวแล้วเขาก็จะได้ในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆซึ่งเราก็จะมีในเรื่องของการทำโคกหนองนาโมเดลด้วยแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบพื้นที่เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำดินกันด้วยว่าดินดีเนี่ยเราจะต้องทำยังไงนะครับก็จะเป็นฐานเรียนรู้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะ งั้นพี่นำไปได้เลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเข้ามาบริเวณที่ใกล้ในโซนของที่เรียกกันว่าโรงเรียน
อันนี้คือ ค่ะตามที่มีความรู้นะต้นหลานเฉาเว่ยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับผม
ใช่มันมีประโยชน์มากเลยนะคะทุกคนคือความรู้ส่วนตัวนะคะอ๋อตามกันไปเราเข้าป่าเข้าดงเราก็จะได้ความรู้ไปเรื่อยเปื่อยนะคะระหว่างทางก็มีเกียวโฮให้สแกนด้วยนะคะ
ไฟ
ใช่เราต้องมีไฟถ้าไม่มีไฟไม่สามารถสู้ได้ค่ะ
แต่ไฟของเราในที่นี้ก็คือไฟจากพลังงานโซลาร์เซลล์
ว้าว
โอ้ ย
เราจะดึงไฟพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ก็คือในพื้นที่ทั้งหมด 26 ไร่เนี่ยเราก็จะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำไม่ว่าจะเป็นไฟแสงสว่างเครื่องจักรต่างๆเราก็ใช้โซลาร์เซลล์ก็เลยเกิดมาเป็นทฤษฎีค่าไฟ0
ค่ะ
บาทด้วย
อ๋อประหยัดไปเยอะมากๆเลยนะคะคือแบบดีมากๆใช
ใค่รที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้มาฝึกปฏิบัติได้ว่า แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่เราจะเอาไปใช้กับครัวเรือนเนี่ยจะต้องใช้กี่แผงจะต้องมีพลังงานเท่าไหร่อันนี้เราก็ยินดีที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ด้วย
อืม อ่าโอเคตรงนี้เราคือแบบว่าได้ความรู้เยอะมากได้แบบว่าวิธีการประหยัดไฟไปในตัวใช้พลังงานแสงอาทิตย์ให้เกิดประโยชน์แต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากสนุกและอยากพาไปแบบว่าทำกิจกรรมต่อไปที่เราจะพาไปทำไปเวิร์กช็อปนั่นคือกิจกรรมอะไรคะ
เดี๋ยวจะพาไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
อ๋อ
ที่เขาเรียกกันว่าฐานคนรักแม่ธรณีเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปปรับปรุงบำรุงดินแต่เดี๋ยวเราดูกันว่าเราจะใช้วัสดุอะไรบ้างจากในพื้นที่นี้
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคค่ะถ้างั้นอย่ารอช้าไปกันเลยค่ะว้าววิ่งไปเถอะตอนนี้เราก็อยู่ที่การทำปุ๋ยแล้วนะคะอันนี้ก็คือ
อันนี้จะเป็นแหนประเภทต่างๆแหนแดงแหนเขียวแล้วก็แหนเกล็ดทองซึ่งแหนพวกนี้จะเป็นวัตถุดิบหลักที่
อืม ค่ะ อืม
เราจะเอาไปใช้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ซึ่งเขาจะมีหลากหลายเลยวัตถุดิบรองต่างๆแต่เดี๋ยวเราจะต้องขนแหนในตัวนี้เอาไปใส่ตรงนี้
อืม อ๋อได้ค่ะโอเคค่ะถ้างั้นเริ่มเลยค่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างไหมคะตอนนี้
ไม่มีเลย
ไม่มีก็จะใช้มือหรือว่าจะอะไรยังไงดีคะ
อันนี้ส่วนหนึ่งอ่ะพี่เอาผสมไว้ให้แล้วแต่อันนี้เดี๋ยวจะทำเป็น
อ๋อ
ตัวเขาเรียกว่าเป็นหัวเชื้อไปให้ดูด้วยว่าวิธีการผสมยังไงโอเคไปครับ
อ๋อ โอเคมาถ้างั้นเราก็ช่วยสักไม้ส่งไม้เป็นหัวเชื้อ มาอนิเมะไปกับเราตามเรามานี่เร็ว มานะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะมาทำการผสมปุ๋ยกันแล้วนะคะ โอ้ยเข้าเลย
ลงได้ปะ
ก้มไปเลยจ้ะสาววันนี้เรามาแบบลุยๆนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย
แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนผสมทั้งหมดนะครับมันจะมี แหนเนี่ยอยู่2ส่วน
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัว ก้อนขี้เลื่อยเก่าที่เราเห็นเป็นก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาเรียกก้อนขี้เลื่อยเก่าเป็นก้อนเห็ด
อ๋อนี่ไงก้อนขี้เลื่อย นี่
เราก็จะเอามาใช้1ส่วน
ค่ะ ใช่เราก็โรยลงไปอย่างนี้
จะมี มูลสัตว์
นี่
เป็นขี้วัวกับขี้ไก่ ที่เมื่อกี้ที่เรามาเนี่ยเราเอาขี้ไก่ตรงนั้นมาผสมด้วย
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาแกบดิบมา1ส่วน แล้วก็จะเศษใบไม้ใบหญ้า1ส่วนเสร็จแล้วเราก็จะผสมคลุกเคล้าเข้ากันวิธีการผสมเนี่ยก็คือ
ค่ะ
การ เป็นอย่างเหมือนตะล่อมตะล่อมขึ้นไป
ใช่ค่ะ โอเค
โอเค แม่ลินทำเดี๋ยว
อยากลองตะล่อมบ้างค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
ขี้เลื่อยนี่คือขี้เลื่อยที่มันอยู่ในก้อนเห็ดนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นขี้เลื่อยไม้ยางพารา
อืม ค่ะ
นี่นะคะเราก็ได้หัวเชื้อมันมาแล้วนะคะเราก็ผสมให้มันเข้ากันนะคะเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้อนิเมะลองดูสิเธอเผื่อแบบว่าปุ๋ยนี้จะไปใช้กับประโยชน์แบบว่าปลูกข้าวในนาที่ญี่ปุ่นจะได้แบบข้าวสวยๆทำให้แบบข้าวแบบเจริญเติบโตดีขึ้นใช่ที่ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ ถูกไหม
ถูกโกยขึ้นเลย
อุ้ยทำไมทำเป็นเหมือนแบบอยู่ที่นี่มานานเลยคะคุณลิน
พอดีว่าเราเป็นลูกสาวชาวนานะคะเราก็ทำเป็นเราแบบว่าเก่งในด้านนี้ที่บ้านก็ปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างนี้นะคะใช่ เราก็แบบว่าได้ประโยชน์จากส่วนนี้เราก็เคยแบบว่าใช้ปุ๋ยขี้ควายไปโรยที่นาข้าวใช่ก็จะเป็นแบบอินทรีย์ประเภทหนึ่งใช่ค่ะสำหรับส่วนนี้ที่เราเสร็จแล้วนะคะเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
จริงๆยังใช้ไม่ได้เราจะต้องราดรดด้วยน้ำหมักชีวภาพ
อ๋อ ต้องลาดอีก
ยังใช้ไม่ได้
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะต้องสะสมเนี่ยครับเมื่อกี้ที่เรา เขาเรียกว่าซุยขึ้นมาเนี่ยครับด้าน
ค่ะ
อ๋อ
ล่างเนี่ยมันจะมีความร้อนอยู่ประมาณ 50-60 อุ่งศา
อ๋อรู้สึกอ นๆเมื่อกี้
ร้อนจริง
ซึ่งเราจะต้องระบายความร้อนเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย1ครั้ง
ค่ะ อ๋อ
ประมาณ1เดือนเราก็จะเริ่มใช้ด้านล่างได้แล้ว
ค่ะ
ครับ
ๆต้องรอไปอีกใช่ไหมคะตรงนี้ยังใช้ไม่ได้
ใช่ครับ เราต้องระบายความร้อนเขาก่อน
ค่ะ
หลังจากใช้น้ำหมักมาราดเสร็จแล้วแล้วก็ จะเป็นกระบวนการไหนต่อคะถึงจะใช้งาน
กระบวนการหมัก ก็จะหมักทิ้งไว้
อ๋อ
ที่
อย่างที่บอก1เดือนเป็นต้นไป
อยู่ในถัง
ใช่นี่เราจะหมักกองไว้อย่างนี้เลย
อ๋อไม่ต้องใส่ถัง
อ๋อ
ไม่ต้องครับถึงเวลาเราก็มากลับมาพลิกกองทีหนึ่งอาทิตย์ละ1
อ๋อ
อืม
ครั้ง
ค่ะ
ถึงเวลา1เดือนเป็นต้นไปเราก็จะเริ่มใช้งานได้แล้ว
อื
อืม
ม
อันนี้ก็จะเหมาะกับการเอาไปปรับปรุงบำรุงดินดินเสื่อมสภาพดินเสื่อมโทรมต่างๆเนี่ยก็เอาไปช่วยผสมอาจจะไปปลูกเป็นแปลงเพาะถาด
อืม
แปลงถาดที่เขาเรียกกันว่าใช้ดินพีทมอสอ่ะอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปแทนดินพีทมอสได้เหมือนกัน
นะคะหลังจากนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ก่อนนะคะที่ชวนพวกเรามาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปในการทำปุ๋ยหมักในครั้งนี้นะคะแบบสนุกมาก joy มากค่ะเดี๋ยวเราขอทำการพลิกกันต่อเพื่อที่จะได้ใช้ปุ๋ยนี้
โอเคครับตามสบายครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะป้าทอ
คุณ
มาคลิกกัน
อื
ใช่ใช่ใช่ เอาไปฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้นแหละเดี๋ยวพลิกฝั่งนู้นเพราะมันร้อนเกิน อนิเมะน้อยฉันต้องมาลุยกับความลำบากในครั้งนี้สู้เออ งัดเข้าไป เราต้องสู้จริงๆนะคะไม่งั้นจะไม่ได้พืชพันธุ์ที่แบบดีเลยนะคะ